เอาพูดถึง บทสรุปกับเลขสองที่เราเสริมผู้เล่นมา9คนเป็นไงบ้าง
ก็คือเราก็มีส่วนที่ออกไปแล้วเราก็เอาเสริมเข้ามามันก็ถือว่าเราก็มีผู้เล่นที่มีคุณภาพเข้ามาหลายๆคนแล้วก็สามารถทดแทนได้หลายๆคนนะครับแล้วก็คิดว่าถ้าน้องๆหลายคนสมบูรณ์แล้วก็มีความฟิตที่มีความพร้อมผมคิดว่าเราก็จะเป็นทีมที่ดีได้ครับผม
พูดถึงระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่ใน2เกมที่ผ่านมาประสานกันเป็น
ก็ถือว่าก็ประสานกันได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็มีข้อแก้ไขที่เราต้องปรับกันไปนะครับในแต่ละเกมที่อะไรที่มันผิดพลาดเราก็ต้องแก้ไขครับผม
กับเกมก่อขวางวันนี้เราเตรียมความพร้อมเป็นไงบ้าง
ก็เราก็พร้อมครับเราเล่นในบ้านไม่ได้เล่นในบ้านนานเกือบเดือนครึ่งมั้งที่เราพักไปนะครับยังไงก็เราก็อยากให้แฟนบอลมาเยอะในแมตช์นี้
นัดที่แล้วกับการพ่ายแพ้มาเราลืมหมดหรือยังครับผม
ก็มันก็ลืมอยู่แล้วแต่ว่าเราได้เล่นในบ้านเราด้วยหวังว่าแฟนบอลจะมาให้กำลังใจน้องๆทุกๆคนนะครับน้องๆก็ใส่เต็มที่แน่นอนครับ
เป้าหมายเกมนี้นอกจากคว้าชัยชนะน้าอยากเห็นอะไรกับน้องๆ
ก็อยากเห็นเกมที่ดีด้วยนะครับเกมที่เราซ้อมกันมาว่าน้องๆทำได้ไหม ในการเล่นมีความรับผิดชอบแค่ไหนในแต่ละตำแหน่งครับผม
กับเกมรุกนะคิดว่าเราจะทำได้ดีขึ้นจากสองนัดที่แล้ว
ก็พยายามจะทำให้ดีขึ้นพยายามปรับครับก็ตอนนี้ก็พยายามปรับน้องๆหลายๆคนให้มันดีขึ้นให้เล่นฟุตบอลที่มันรวดเร็วขึ้นครับผม
ครับเชิญชวนแฟนบอลเนี่ยครับ
ก็อย่างที่บอกครับก็อยากให้แฟนบอลมากันเยอะๆนะครับใน 6 โมงเย็นวันอาทิตย์นี้ยังไงก็ยิ่งมาเต็มสนามผมว่านักฟุตบอลอยากวิ่งอยู่แล้วนะครับอยากให้มาส่งเสียงเชียร์กันว่างๆก็มาสนุกด้วยกันครับผม